สำหรับการเทอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับลงในเพลท หรือที่เราเรียกว่าการเตรียม agar dish เนี่ย เราก็จะต้องมีอาหารนะครับที่ผสมวุ้นเอาไปทำให้ปลอดเชื้อโดยการนึ่งฆ่าเชื้อนะครับที่ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ แรงดัน สิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้วเป็นเวลา สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับแล้วก็ อีกอันนึงที่ต้องมีนะครับก็คือตัว จานนะครับ ตัวจานอันนี้ อันนี้เป็นจานแก้วนะครับก็ทำให้ปลอดเชื้อโดยการ เอาไปอบแบบแห้งก็ได้นะครับ หรือจะใช้การนึ่งความดันไอน้ำก็ได้นะครับ ถ้าหากเป็นการนึ่งนะครับก็จะต้องใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีขึ้นไปนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็คืออาหารเลี้ยงเชื้อนะครับ ที่ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อแล้ว ก่อนที่จะเอาเข้าไปในตู้นะครับก็จะทำการเช็ด ให้สะอาดนะครับด้วย เอทานอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราเอาไปแช่ในอ่างน้ำร้อนมานะครับ ตัวอ่างน้ำร้อนนะครับก็จะเซตไว้ ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับแล้วเราก็จะเริ่มเทตอนที่เขาอุณหภูมิได้ประมาณ มากกว่า สี่สิบห้า ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับก็คือประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศา ถ้าหากไม่มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับก็สังเกตได้จากการที่เราสามารถถือขวดนี้เอาไว้ในมือได้โดยที่ไม่ร้อนมือนะครับ แต่ถ้ายังร้อนอยู่เนี่ยก็แสดงว่า ร้อนเกินไปนะครับ ร้อนเกินไปแล้วไม่ดียังไงถ้าหากเป็นจานแก้วนะครับถ้าหากเราเทตอนร้อนเนี่ยก็จะมีไอน้ำเนี่ยขึ้นมาเกาะ บนฝาจานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้อุปกรณ์ฆ่าเชื้อปากขวดก็คือใช้เป็นตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ หรืออาจจะใช้เป็นตะเกียงบุญเซนก็ได้นะครับ ข้อดีของการเทในตู้ก็คือเราสามารถเปิดฝาแล้วก็วางตั้งทิ้งไว้ได้นะครับ โดยที่เราห้ามเอามือไปโบกผ่านปากขวดนะครับ แต่ถ้าหากเราเทข้างนอกเราจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเราจะต้องเอียงขวดไว้ตลอดเวลานะครับ เวลาเราเทเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาเพจใหม่เนี่ยมาวางทับข้างบนเลยนะครับก็จะเทเป็นตั้งๆแบบนี้นะครับ แต่ละตั้งก็จะซ้อนประมาณห้าจานนะครับ เพราะว่าเป็นจานแก้วเขาก็จะค่อนข้างลื่น ทำให้แบบมีความดิ้นไปดิ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นจานพลาสติกเนี่ย ตัวนี้สามารถซ้อนได้เป็นสิบจานเลยนะครับพอครบห้าจานแล้วก็เลื่อนเขาออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาอันใหม่เข้ามา ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งอาหารหมดนะครับ ตามที่เราคำนวณไว้ถ้าเราต้องการประหยัดนะครับ เราก็จะเทแบบว่าไม่ให้เต็มนะครับ จะเทแค่เกือบเต็ม เสร็จเราก็จะจับจานเอียงไปมานะครับ ให้อาหารวุ้นเนี่ยไหลให้ทั่วนะครับปริมาตรที่ใช้ในการเทแต่ละเพลทนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ แต่ว่าเวลาผมคำนวณผมก็จะคำนวณไว้ ยี่สิบ มิลลิลิตรต่อเพลทนะครับ ก็คือคำนวณให้แบบเป็นเกณฑ์สูงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมเพลทให้เกินมาหน่อยนึงนะครับ เพราะปกติก็จะเทได้เกินอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ สิบ เพลทนะครับ หรือบางท่านอาจจะตั้งไว้อย่างนี้นะครับ ซ้อนสามนะครับ แล้วก็หยิบอันล่างสุด แล้วก็เทนะครับ แล้วก็เขย่าแบบนี้ แล้วก็เทนะครับ แล้วก็จับเอียงนะครับ แล้วก็เท แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอามาอีกสองนะครับ แล้วก็เทนะครับ แล้วก็ เทนะครับ นี้ก็เสร็จไปอีก ห้าเพลทนะครับ ขวดหนึ่งนะครับผมเตรียมอาหารเนี่ยสี่ร้อย มิลลิลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งขวดก็จะต้องเทได้อย่างน้อย ยี่สิบเพลทนะครับ อย่างน้อยจะต้องเตรียมได้ยี่สิบเพลท ถ้าหากเทได้เกินยี่สิบเพลทที่เหลือก็คือกำไรแล้วนะครับก็คือกำไรแล้ว เราก็สามารถเก็บ ไว้ในตู้เย็นนะครับเอาไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้นะครับ อันนี้เป็นเพลทที่เอาให้นักศึกษา ซ้อมฝีมือในการสตรีกเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นความหนาบางเนี่ยก็ สามารถ ถัวเฉลี่ยกันไปได้นะครับไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับเพลทที่เตรียมไว้เพื่อที่จะทดสอบยาปฏิชีวนะนะครับ ถ้าเป็นทดสอบยาปฏิชีวนะเนี่ยก็คือว่าจะต้อง ให้ทุกเพลทเนี่ยหนาเท่ากันนะครับ ถ้าเป็นทดสอบยาปฏิชีวนะผมจะไม่ใช้เพลทแก้วนะครับผมจะใช้เป็นเพลทพลาสติกแทน เพราะว่าเพลทพลาสติกที่ใช้เนี่ยเขาจะมีขีดบอกระดับที่ข้างจานนะครับ เวลาเราเทเราก็จะเทให้ ถึงขีดตรงนั้นเท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารแต่ละจานแต่ละเพลทเนี่ยเขาก็จะมี ความสูงความหนาที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ หรือถ้าซีเรียสมากๆนะครับก็แนะนำให้ ซื้อเป็น เพลทอาหารที่เขาเทมาแล้วนะครับก็คือแบบพร้อมใช้ก็มีจำหน่ายนะครับ เพลทแบบนั้นเนี่ยเขาจะใช้เครื่องอัตโนมัตินะครับในการเท ตัวนั้นเนี่ยก็แต่ละเพลทเนี่ยก็คือจะได้ปริมาณเท่ากันนะครับ ก็จะได้เท่าๆกันความคลาดเคลื่อนก็จะน้อยมากนะครับทำให้ผลการทดลองเนี่ย แม่นยำนะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับแบบนั้นเนี่ยก็จะ มีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่านะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือก็แพงนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็เทได้ทั้งหมดสามสิบเพลทแล้วนะครับจากขวดนี้ สามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ สามสิบสองนะครับ อ่าแล้วก็ ซ่อมเพจนี้หน่อยเพราะเพจนี้เนี่ยเทบางไปนะครับมันไม่ทั่ว เท สี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับได้ทั้งหมด สามสิบสองเพลทนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับ การเทแล้วก็เอียงไปด้วยเนี่ยก็จะ ใช้เวลา นานกว่าการเทตามปกตินะครับแต่ว่า ก็ประหยัดนะครับใช้เวลาหน่อยแต่ว่าประหยัด เนาะเราก็จะใช้อาหารที่น้อยกว่านะครับเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณสิบห้ามิลลิลิตรต่อหนึ่งเพลทได้นะครับจากนั้นก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับให้เขาเซตตัวนะครับ หลังจากที่เขาเซตตัวแล้วนะครับเราก็จะคว่ำเขาลงนะครับอันนี้คือการคว่ำคว่ำก็คือเอาก้นไว้ข้างบนนะครับ ตัวนี้ก็คือวุ้นอาหารที่เขาเซตตัวแล้วอันนี้เป็นจุดที่ผมเทไปก่อนหน้านะครับอันนี้ก็คือความหนานะครับก็ไม่ได้บางมากจนน่าเกลียดนะ ก็ใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ ก็ ตรงนี้ก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับเก็บอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ปิดตู้ลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังเหลืออีก หนึ่งขวดนะครับที่ต้องเท ก็เดี๋ยวจัดพื้นที่ทำงานก่อนนะครับ ก็ขวดที่สองนะครับ อันนี้ขวดที่สอง ถ้ามีวุ้นที่หกเราก็จะใช้ กระดาษทิชชู่นะครับ ชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็ดออก เวลาเขย่านะครับ จะแกว่งเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ จะไม่เขย่าขึ้นลงนะครับ ห้ามให้วุ้นโดนฝาเด็ดขาดนะครับ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนนะครับ เวลาที่เทนะครับ เราก็จะเขย่าไปเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็ลนเป็นระยะระยะด้วย ถ้าเราต้องการพักนะครับ เราก็ ลนไฟนะครับ แล้วก็ปิดฝาแบบนี้ได้ พอดีเมื่อกี้นี้มีอาหารเหลือนะครับ อยู่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ อ่า ก็เลย หาเพลทนะครับ มาเทเพิ่ม เพลทแก้วหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เพลทพลาสติกนะครับ ก็เลยได้โอกาส อ่า เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ที่บอกว่าไม่ต้องเทเต็มนี่หมายถึงยังไงนะฮะ ไม่ต้องเทเต็มแต่ให้เอียงเอานะครับก่อน นี่ครับ เราเทประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ เอียงนะครับ เห็นไหม ตอนนี้เขาก็กระจายทั่วกันแล้วนะครับ นะครับ แบบนี้ แล้วก็เอียงนะครับ เทนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็เอียง นะครับ อ่า อันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ magnetic bar หล่นลงมา เสียแล้วนะครับเพจนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บข้าวเก็บของ เอาของที่ไม่เกี่ยวข้องออกมานะครับ แล้วเราก็จะ ปิดตู้นะครับ ปิดตู้ ปิดไฟ ปิดพัดลมนะครับ แล้วก็ปิดตู้ไว้แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวรอให้เขาเซตตัวนะครับ ก็ค่อยขนออกมาข้างนอก แล้วก็จะคลีนตู้ แล้วก็เปิด ยู วี นะครับ พอขนออกมาเสร็จเราก็จะทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องข้ามคืนนะครับ เวลาเราเตรียมเพจเนี่ย เราจะต้อง รอให้ข้ามคืนก่อนนะครับ ค่อยใช้งาน เพื่อที่จะ make sure ว่ามันไม่มีการปนเปื้อนเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามีการปนเปื้อนมันก็จะเห็นโคโลนีนะครับ แต่ถ้าหากเขาสามารถ ผ่านคืนนี้ไปได้โดยไม่มีโคโลนีขึ้น ก็แสดงว่าปลอดภัยใช้งานได้นะครับ สำหรับการเทเพลทก็ประมาณนี้ครับผม